สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 20 ค่ะ ของเดือนมกราคม 2565 นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อยก็มาเชลฟี่ ตอนนี้ก็จะมาปอกกล้วยนะคะ เพื่อที่จะตากแดดนะคะ อันนี้โซนนี้คือสุกนะคะ ไม่ใช่เหิมนะ เหิมก็ต้องมีเขียวๆด้วย อันนี้สุกค่ะ ก็เลยจะต้องเอามาฝานค่ะ ฝานเป็น 4 ชิ้น แล้วก็ตากแดด 2 แดด 3 แดดนะคะ จนกว่าจะแห้ง กล้วยนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ ตอนตาก หลังจากตากแล้วจะหอมมากเลยนะคะ เก็บเอาไว้ค่ะ ส่งให้เพื่อนๆ ที่เขามีน้ำใจนะคะ ส่งเงินมาให้ค่าอาหารแมวหมานะคะ ก็จะต้องตอบแทนน้ำใจเขาค่ะ จะต้องส่งกล้วยนี้ไปให้เขา ให้เขาลองชิมดูนะคะ ถ้าอร่อยนะคะ ก็บอกต่อนะคะว่าอร่อย พี่อ้อยก็จะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ พี่สาวนะ ญาติของพี่อ้อยเนี่ยนะ อยู่ที่ดอนเมืองนะคะ เขาทำแบบนี้ค่ะ เขาไปส่งตลาดอตก.นะคะ โอ้โห เชื่อไหม ขายดีมากเลย กิโลละ 300 นะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะแยะนะคะ แล้วเวลาตากไปแล้วมันจะยุบเหลือนิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็แอดมานะคะ ช่วยอาหารแมวหมาให้พี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ